ท่านนายกก็เรื่องของการลงพื้นที่ก็ถือว่าเป็น ครั้งแรกหลังจาก
เลือกตั้ง
เลือกตั้งนะซึ่งผ่านมา10 วันพอดีวันนี้นะฮะ
อ่า
ก็ถือเป็นครั้งแรกก่อนหน้านั้นก็ลงไปก็ช่วงท้ายๆก่อน14เนี่ยก็เป็นเรื่องของการลงไปหาเสียงมากกว่านะลางานไป
อืม
นะครับไปหาเสียงมากกว่า ก็วันนี้ไปที่ เดินทางมีชาวคณะชุดใหญ่นะก็มีทางด้านพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาหรือว่าการกระทรวงมหาดไทยด้วย มีทั้งปรีตรีรุเทียนทองว่าการกระทรวงศึกษาธิการรัฐมนตรีประจำสำนักนายกคุณธนกรวังบุญคงชนะนะครับออกเดินทางไปตรวจติดตามสถานการณ์วาตภัยที่พิจิตรนะซึ่งเหตุการณ์เนี่ยมีผู้เสียชีวิต7รายได้รับบาดเจ็บ18คนนะครับ ก็ เดินทางด้วยบตขึ้นเครื่องบินที่บด6นะไปลงแล้วก็ไปต่อด้วยรถยนต์ไปที่ ศูนย์บัญชาการเหตุการณ์และความช่วยเหลือ สาธารณภัยโรงเรียนวัดเนินปออำเภอสามง่ามนะครับ ก็ตรวจเกิดเหตุสวดจุดเกิดเหตุบริเวณสนามฟุตบอล ดูสภาพความเสียหายของโรงเรียนแล้วก็สอบถามเหตุการณ์นะครับกำชับให้ถอดบทเรียนแล้วก็ดูแลเยียวยาแล้วก็บอกว่าถ้าส่วนไหนจังหวัดไม่สามารถดำเนินการได้ก็ขอมาที่ส่วนกลางเลยนะครับ
ก็หลังการฟังบรรยายสรุปจากกองอำนวยการร่วม ช่วยเหลือผู้ประสบวาตภัยเที่ยวนี้นะ
ครับ
ท่านนายกก็ได้กล่าวกับ พี่น้องประชาชน นะเจ้าหน้าที่บอกว่าตนวันนี้ตนมาดูแลความเดือดร้อนต่างๆเพื่อรับทราบในสิ่งที่เกิดขึ้นขณะนี้ ทราบว่ามีการประกาศภัยพิบัติตามหลักเกณฑ์ของกระทรวงมหาดไทยแล้ว ก็ขอแสดงความเสียใจกับผู้สูญเสีย สิ่งเหล่านี้ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น ส่วนความช่วยเหลือก็จะดำเนินการให้เร็วที่สุด เรื่องการซ่อมบ้านต่างๆตำรวจทหารต้องเข้ามาช่วย พร้อมขอให้กองอำนวยการเนี่ยรับร่วมกันติดตามขั้นตอนการช่วยเหลือ จนกว่าสถานการณ์จะเรียบร้อย ก็ขอสั่งการในเชิงนโยบายในวันนี้ให้ติดตามพื้นที่ความเสี่ยง
ครับ
ในทุกพื้นที่ ทั้งนี้ทุกอย่างเมื่อมีเหตุก็ต้องมีวิธีการบริหารจัดการต่อไป จะต้องมีการสแตนบายของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเพื่อเร่งช่วยเจ้าหน้าที่เร่งช่วยเหลือไม่ให้เกิดขึ้นอีก นี่นะฮะ
ครับ
ไม่ใช่เกิดแล้วเพิ่งเรียกมาต้องมีช่องทางการสื่อสาร สิ่งสำคัญความพร้อมของส่วนอำนวยการ ผู้ว่าจะต้องมีแผนขั้นต้นว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ภัยพิบัติจังหวัดเคยมีอะไรบ้าง ทั้งน้ำท่วมฝนแล้งอุทกภัยสาธารณภัย ทั้งหมดจะต้องมีแผนสำรองไว้ทั้งระดับ1 2และ3
ครับ ประโยคสำคัญช่วงหนึ่งที่ท่านนายกพูดถึงวันนี้นะฮะท่านนายกบอกว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ดูแลทุกอย่างในการช่วยเหลือ ซึ่งเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่ง นี่คือสถาบันที่สร้างขวัญกำลังใจของพวกเราทุกคน ซึ่งต้องอยู่ด้วยความรักความสามัคคี ท่านนายกก็บอกว่าตนเนี่ยรู้สึกเสียใจกับผู้สูญเสียไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น และในฐานะนายกรัฐมนตรีและรัฐบาลไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในประเทศไทยก็ต้องมาดูแล ก็ไม่อยากให้มีอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้นขอกำชับ ขอให้กระชับความร่วมมือให้แน่นแฟ้นนะฮะ พวกท่านอยู่ยาวนาน
อืม
พวกท่านอยู่ยาวนาน บ้านเมืองต้องอยู่รัฐบาลมาเดี๋ยวเข้าไปพวกท่านนี่น่าจะหมายถึง ข้าราชการทั้งหลายหรือเปล่านะพี่สำราญนะที่
ครับ
เข้าไปให้ความช่วยเหลือดูแลประชาชน แล้วก็นายกจากนั้นก็เดินพบปะให้กำลังใจประชาชนนะฮะแล้วก็นักเรียนที่รับผลกระทบ ก็มีเด็กๆตะโกนเชียร์นะเสียงดังนะรักลุงตู่นะครับ นี่นักข่าวก็ถามนักข่าวก็บอกว่า
อืม
ระหว่างให้กำลังใจประชาชนเนี่ยมีสว <laughs> คนดัง
สว
ซึ่งเป็นคนพิจิตรด้วยนะ
ขออภัยตอนนี้สื่อมวลชนบอกสวตัวตึง
<laughs> ตัวตึงเป็นตัวตึงสวเป็นคนพิจิตรด้วยนะ
ใช่ใช่
คุณกิตติศักดิ์รัตนวราหะมาร่วมคณะด้วยนะครับแล้วก็คุณกิตติศักดิ์พอเห็นนักข่าวก็ถามอ้าวพี่คุณกิตติศักดิ์ก็บอกมาในฐานะคนพื้นที่นะครับ
ครับ
พลเอกประยุทธ์ก็ให้กำลังใจประชาชน ไปที่สารวัตรนะบอกว่าในนามนายกก็มาเยี่ยมเยียนติดตามความคืบหน้าในการแก้ปัญหาสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับก็แสดงความเสียใจ สิ่งเราเรียกกลับมาไม่ได้คือชีวิตซึ่งต้องอุทิศส่วนกุศลทำพิธีให้อย่างสมเกียรติ อีกกลุ่มก็คือกลุ่มผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนะ หนักบ้างเบาบ้างแล้วก็ท่านนายกก็ย้ำอีกครั้งนะเพื่อนเรานะว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์
ครับ
ในส่วนของรัฐบาลก็มีงบประมาณจากสำนักนายกกระทรวงมหาดไทยกระทรวงสาธารณสุขขอให้ใช้ประโยชน์ให้มากที่สุดนะครับพอแลกมาด้วยความสูญเสียหลายอย่างก็ให้ใช้อย่างประหยัดนะฮะให้ใช้อย่างประหยัดนะครับ
ตอน 11:30 นะคุณโอ
อือฮึ
ท่านนายกก็ได้เดินทาง ก็ไปเคารพศพผู้สูญเสียที่ตั้งบำเพ็ญ
ครับ
กุศลศพภายในบ้าน
อือฮึ
พร้อมเยี่ยมให้กำลังใจครอบครัวผู้สูญเสียก่อนเยี่ยมผู้ได้รับบาดเจ็บที่โรงพยาบาลพิจิตร
ครับ
คุณเคยไปไหมพิจิตรเคยไปไหม
เคยไปแต่ว่าไม่เคยไปตรงนี้
โดยนายกได้เข้าเยี่ยมผู้ป่วยที่ ยังพักรักษาตัวอยู่นะ
ครับ
ณหอผู้ป่วยศัลยกรรมหญิงจำนวน2ราย และหอผู้ป่วยศัลยกรรมกระดูกอีก2ราย ก็ได้ให้กำลังใจกับครอบครัว ของผู้สูญเสีย
ครับ
ผู้ได้รับบาดเจ็บทุกคนทุกครอบครัว
อือฮึอือฮึการนี้เป็น
ก็
ภารกิจของท่านนายกนะครับ